สวัสดีครับ พี่ชื่ออะไรครับ
ยุทธธรครับ
เป็นไม้พี่เลือกรถในฝันหนึ่งคันที่พี่ชอบมากที่สุด Honda Civic กับ บี วาย ดี Seal ครับ
Honda Civic ครับ
Honda Civic กับ Honda ซี อาร์ วี ครับ
Honda ซี อาร์ วี ครับ
Honda ซี อาร์ วี กับ Corolla Altis
Honda ซี อาร์ วี ครับ
Honda ซี อาร์ วี กับ Nissan Almera ครับ
Honda ซี อาร์ วี เหมือนเดิมครับ
Honda ซี อาร์ วี กับ Mazda สอง ครับ
Mazda สองครับ
Mazda สอง กับ Toyota Fortuner ครับ
น่าจะเป็น Fortuner ครับ
Toyota Fortuner กับ Tesla Model สาม ครับ
Fortuner เหมือนเดิมครับ
Toyota Fortuner กับ Isuzu Mu X ครับ
Toyota Fortuner
Toyota Fortuner กับ Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า ครับ
Fortuner ครับ
โอเคครับ รถในฝันของพี่นะครับ ก็คือ Toyota Fortuner นะครับ และตอนนี้พี่ขับรถอะไรอยู่ครับ
รถมอเตอร์ไซค์ครับ
วันนี้ผมก็มีตัวช่วยนะพี่นะครับเขาล้างรถนะครับ ก็คือนี่เลยครับ D1 Spec นะครับแชมพูล้างพร้อมเคลือบเงาในตัวนะครับ อันเนี้ยให้พี่เอาไว้ล้างรถพี่หรือรถในฝันของพี่นะครับ สุดท้ายนะครับใครนะครับชอบรุ่นอะไรนะครับลองคอมเมนต์กันหน่อยนะครับ ไม่ว่าคุณจะขับรถอะไรอยู่ตอนนี้ หรือรถในฝันของคุณคืออะไรนะครับ ผมเชื่อว่าสุดท้ายแล้วก็ทุกคนนะครับจะมีรถในฝันเป็นของตัวเองนะครับ ถ้ามีรถในฝันของตัวเองแล้วก็อย่าลืมนี่เลยนะครับ D1 Spec ตัวนี้นะครับล้างรถพร้อมเคลือบเงานะครับ